Let's go!
Hi Emmie ว่าไง Ofton ว่างเปล่า ว่างว่างมีอะไรเหรอ ไปหาอะไรกินกันไหม ไปดิป้าป้า ไปนู่นแล้วนะ โอเค เธอกินอะไร เดี๋ยวเราไปสั่งให้ เอาอะไรก็ได้ รอสักครู่นะคะ เออ Emmie เราใกล้สอบกันแล้วใช่ไหม แหมแหมที่พาฉันออกมานี่จะให้ฉันติวให้แล้วสิ Ofton รู้ทันซะแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า งั้นเดี๋ยวเรามาติวกัน งั้นเราขอกินไปด้วยนะ แฮมเบอร์เกอร์มันอร่อยอ่ะ ตามสบายเลยจ้ะพ่อหนุ่ม แล้วเธอจะให้ฉันติวเรื่องไหนให้ว่ามาสิ ก็เรื่อง Brand Element นะสิ ใกล้จะสอบแล้วอ่ะ ฉันยังไม่เข้าใจเลยอ่ะ อ๋อ เรื่องนี้นี่เอง แนวคิดของฟิลิปคอตเลอร์อ่ะ ฉันยังงงๆอยู่เลยอ่ะ แนวคิดของคอตเลอร์มีสี่ระดับไหน Attribute Benefit Value Personality แล้วแต่ละระดับมันเป็นยังไงอ่ะ เดี๋ยวฉันอธิบายให้ฟังละกัน โอเคเลย Emmie ระดับที่หนึ่งคือ Attribute เป็นองค์ประกอบภายนอก เช่น ชื่อ สี รูปร่างของบรรจุภัณฑ์ เธอยกตัวอย่างให้ฉันฟังหน่อยสิ เอิมเอาอะไรดีนะ Mcdonald ไง ดีไหม Emmie ใช่ จริงด้วย Attribute ของ McDonald คือมาสคอตตัวตลกและโลโก้สัญลักษณ์ตัว M สีเหลือง อ๋อ ฉันเห็นโลโก้แล้วมาสคอตตัวเนี้ยอยู่ที่หน้าร้าน ระดับที่ 2 คือ Benefit เป็นคุณประโยชน์ของผลิตภัณฑ์ มี 2 ด้าน คือ 1. ทางกายภาพ เป็นสิ่งที่จับต้องได้ 2. ทางจิตวิทยา เป็นสิ่งที่สัมผัสได้จากจิตใจ ทางกายภาพคือ ราคาถูกกว่าคู่แข่ง มีสาขาที่หลากหลาย ส่วนทางจิตวิทยา คือบริการอาหารรวดเร็วไม่ต้องรอนาน เหมือนที่ฉันไปสั่งอาหารเมื่อกี้ รอแป๊บเดียวเอง อันดับที่ 3 value คือคุณค่าของแบรนด์จับต้องไม่ได้แต่รู้สึกได้ McDonald มีมูลค่าทางการตลาดของแบรนด์เป็นอันดับ 5 ของโลกในปี 2023 ส่วนมูลค่าทางจิตใจ มอบประสบการณ์ที่ดี วัตถุดิบที่ดี คุ้มค่ากับราคาที่จ่าย อาหารเขาคุ้มค่ากับราคาจริงๆ ส่วนอันดับที่ 4 คือ Personality มีความทันสมัย รวดเร็ว ใส่ใจการบริการ โอ้ใช่ เมื่อกี้อาหารเราได้เร็วมากเลย แล้วทางร้านยังมีตู้สั่งอาหารเอง อำนวยความสะดวกลูกค้าอีกด้วย Emmie มันก็ไม่ได้ยากนี่นะ ใช่ไหมล่ะ เราก็ว่างั้น งั้นเธอกินต่อเถอะ เดี๋ยวได้กลับบ้านกัน